สวัสดีครับจากโปรมิซู by คุณบีนะครับผมวันนี้ผมพามาดูตัว Xpander Cross นะครับผมแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัว HEV นะครับผมเป็นตัวที่ค้างสต็อกอยู่นะครับผมก็มีโปรดีๆมานำเสนอนะครับผมโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับผมส่วนลดและของแถมนะฮะถ้าอยากรู้ส่วนลดนะครับสามารถโทรสอบถามหลังไมค์ได้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็น Xpander Cross นะครับผมราคาอยู่ที่ 946,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวรถกันบ้างนะครับผม ด้านหน้านะครับผมนี่ฮะไฟหน้าจะเป็นแบบ LED นะครับผม กระจังตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้แตกต่างจากตัว HEV ก็คือ1เลยนะครับบอดี้ด้านนอกนิดหน่อยนะครับผมถ้าเป็นHEV ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะครับผมจะเป็นสัญลักษณ์ของรถพลังงานไฟฟ้านะครับ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าของ HEV ด้านข้างตรงนี้นะครับผมก็จะมีตัวคำว่า HEV ด้วยนะครับ นี่จะเป็น รอบคันโดยประมาณนะครับจะให้ดูคร่าวๆก็ยังขายดีอยู่นะครับผมยังมีโปรโมชั่นส่วนลดนะครับสำหรับที่ลูกค้าที่ชอบเป็นน้ำมันล้วนนะฮะ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็เป็น Xpander Cross นะครับผมไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ อันนี้โดยรอบๆประมาณด้านหลังนะฮะก็ยังสวยเหมือนเดิมนะฮะ บอดี้ตัว Xpander HEV นะครับกับตัวนี้ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะต่างกันที่มีพลังงานมอเตอร์เข้ามานะครับผมแล้วก็ภายในภายนอกนิดหน่อยครับ เดี๋ยวบีพาไปดูตัวด้านในนะครับ ของ Xpander Cross ตัวนี้นะครับผมพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ Pajero นะฮะ นี่ครับผม หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ที่สำคัญก็คือมีตัวล็อกความเร็วให้เรียบร้อยนะครับผม ส่วนเรื่องของจอนะครับจะเป็นประมาณนี้ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผมที่สำคัญนะฮะมีตัวนี้ด้วยมีเบรกมือไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะฮะ ด้านในก็กว้างขวางนะครับผมนี่ฮะ เป็น7ที่นั่งนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะฮะ โดยรวมๆแล้วของ Xpander Cross นะครับผมก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมซึ่งราคาเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากตัว Xpander Cross EV มากเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าที่สำคัญตอนนี้ก็คือมีเรื่องของโปรโมชั่นนะครับเรื่องของส่วนลดของแถมนะครับผม ลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถทักสอบถามแชทหรือโทรหาได้เลยนะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรและไลน์ไว้ด้านล่างนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ